สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อา
เอ่อ อยากจะถามน้าโย่งอะนะคะว่า เอ่อ คิดเห็นยังไงกับสินค้าของชุมชนสินค้าไทยของเราอะค่ะ
คนไทยมีฝีมืออยู่แล้ว ต่างชาติเขายังนิยมของไทยเลยเนาะ แล้ว ร เราทำเองใช้เอง ยังไปเกรงใจใคร แล้วก็สินค้าไทยนะผมว่า เอ่อ คุณภาพนะ คุณภาพ เพียงแต่เราจะติดแบบว่า ถ้ามันชื่อออกภาษาฝรั่งหน่อย เราจะคิดว่ามันเป็นของดี อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ แต่ชื่อไทย
ใช่
ๆ ก็บางที เออ ของไทย อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่อยากให้มีความรู้สึกอย่างงี้แล้วไง
อยากให้
อืม
อยากให้เห็นว่าสินค้าของไทยมีคุณภาพแล้วก็
เออ คุณภาพต่างชาติเขายังสนใจเลย
ใช่ ต่างชาติกลับยอมรับ
เราเราอยู่ใกล้ตัว แล้วก็มันเป็นอาชีพที่จะสืบสานกันต่อไปด้วย เป็นที่ ช่องทางทำมาหากินที่จะนำเงอะ เงิน เม็ดเงินเข้าประเทศได้ด้วยเนี่ย อืม เราน่าจะช่วยกันอนุรักษ์นะ
ใช่
ต่าง ๆ ฝีมือของไทย ความรู้ของไทย ภูมิปัญญาของไทยนี่เยอะแยะมากมาย ถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนกันจริง ๆ จัง ๆ นี่นะ ผมว่าฝีมือไทยไม่อายคนทั้งโลก ครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็น เป็น เป็นคำตอบที่ทำให้พวกเราผู้ผลิตสินค้าไทย
<chuckles>
ๆ ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่น้าโย่งก็มีความเห็นดี ๆ เอ่อ และก็ช่วยเชิญชวนให้
ครับ
พี่น้องทั่วไปได้สนับสนุน
เออได้ได้ ได้ได้ซื้อของไทย
ไทย
ช อ่า ใช้ของไทย และสนับสนุนคนไทย เงินก็จะไหลอยู่ใน ใน ในใน
ก็ช่วยกันผลิตต่อ
ในเอ่อ ของ ของคนไทยในผืนแผ่นดินไทย แล้วก็ถ้าเราสนับสนุนเขาก็ยิ่งทำ ยิ่ง ยิ่งทำฝีมือก็ยิ่งแข็ง ก แกร่งกล้าเข้าไปใหญ่เออ
ชื่อเสียงเราก็ไป
ชื่อเสียง ใช่ ใช่ครับครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้าโย่ง
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ